Mandalorain เนี่ยเป็นซีรีส์มาแล้ว สามซีซั่นสนุกสนานมากครับตั้งแต่เรื่องราวการ เกิดขึ้นของไอดินจาริน ได้ไปเจอกับ Grogu สานสัมพันธ์กันการกอบกู้อาณาจักรของชาวแมนดาโลเรียนโอ้ต่างๆนานามากมายครับเรียกว่า Mandalorain เนี่ยผมเองนะสำหรับผมอะผมว่า Mandalorain เป็นซีรีส์ที่มาเพื่อกู้ศักดิ์ศรีความเป็น Star Wars เลยครับ Mandalorain มีทุกอย่างที่ Star Wars เออมันต้องเป็นแบบนี้สิคือผมยังแอบคิดเลยนะว่าถ้า Mandalorain ที่ Jon Favreau ทำเนี่ยมันมาก่อน Star Wars เซตใหม่ Star Wars อาจจะได้ทิศทางที่ถูกต้องก่อนนะครับมันจะได้มันรู้เคมีนะครับว่าอ๋อ Star Wars มันต้องประมาณนี้ Star Wars เซตหลังเนี่ยที่ เจ เจ Abrams ทำเนี่ยมันไม่ได้แบบนี้มันไม่ได้แบบนี้นะครับ อารมณ์ขันประมาณนี้เนื้อเรื่องประมาณนี้หนักเบาประมาณนี้อะไรแบบเนี้ยคือผมไม่ได้หมายถึงพล็อตมันนะแต่หมายถึง มวลสารจากตัวคอนเทนต์ที่เราได้ดูเนี่ยมันลงตัวมากครับมันทั้งสนุกตื่นเต้นตัวละครแบบเต็มไปด้วยความน่าประทับใจครับแล้วการแสดงของตัวละครที่ ไอตัวหนึ่งก็ไม่เห็นหน้า นะไอดินจารินนะไปดูปรัสคานเล่นแม่ผมไม่อยากจะเรียกว่าเล่นเลยผมอยากจะเรียกว่าพาก ตัวหนึ่งก็ไม่เห็นหน้าได้ยินแต่เสียงอีกตัวหนึ่งก็เป็นหุ่นเชิด ไอ้ Grogu ไอ้เบบี้โยดานี่ก็เป็นหุ่นเชิดแต่โอ้โห เอาจริงๆที่เห็นอยู่เนี่ยไม่มีมนุษย์แววตามนุษย์ที่เราเห็นเลยนะครับ แต่กลับกลายเป็นสองตัวละครที่เรารักมากๆจากซีรีส์ Star Wars นะครับเหลือเชื่อมาก แล้วโอ้โหอันดับความนิยมของสองตัวละครนี้ที่อยู่ในเซต Star Wars เนี่ย โหแรงปิ๊ดๆเลยนะครับ สูงขึ้นสูงขึ้นนะแล้วคงก็ประทับใจมากๆนะครับเรื่องราวการเดินทางของดินจารินกับ Grogu เนี่ยมันยังไม่จบนะครับเพราะว่าสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ยในซีรีส์เขาก็สรุปอย่างครับเขาก็สรุปอย่างชัดเจนแหละว่า Grogu ก็ตัดสินใจไปอยู่กับดินจารินแหละแล้วก็ออกเดินทางไปด้วยกันแต่ เอา เอาเป็นว่าซากะที่มันเกี่ยวกับการกำเนิดของคู่หูคู่นี้เนี่ยมันก็จบไปในซีรีส์แล้วเนาะเขาก็ถามคำถามกันต่อเนื่องมาแล้วครับว่าเอ๊ะแล้วมันจะยังไงต่อนะเรื่องราวของดินจารินกับ Grogu เนี่ย สุดท้ายท้ายสุดเนี่ย ไม่กี่วันมาเนี่ย Lucas Film ประกาศอย่างเป็นทางการครับว่า ผมว่ามันเป็นการประกาศเพื่อ กู้ วิกฤตให้กับ ผู้ลงทุนให้กับหนัง disney ด้วยแหละครับ คือ disney เนี่ยเขาก็เขาเขาโดนกล่าวหาเมื่อปีเมื่อเมื่อคราวที่แล้วครับตอนเขาประกาศโปรเจกต์ Star Wars ประกาศโปรเจกต์บ้าบออะไรไม่รู้เยอะแยะเนี่ยคนก็ตั้งคำถามกันเพราะว่าหลังจากนั้นก็มีการ มีการออกมาพูดกันนะครับว่าในหนังสือ หนังสือไอ้หนังสือมาเวลอ่ะเนี่ยในเล่มเนี่ย เนี่ย หนังสือเนี่ยหนังสือ Marvel เนี่ย เขาก็มีการพูดครับว่าที่ disney ประกาศโปรเจกต์เยอะๆเนี่ย มันไม่ได้เป็นการประกาศแบบ ประชาสัมพันธ์ว่าเดี๋ยวเราจะได้ดูแล้วนะอะไรแบบนั้น แต่มันเป็นการประกาศโปรเจกต์เพื่อ มันเป็นการประกาศโปรเจกต์เพื่อ ให้นักลงทุนสบายใจว่าเรามีโปรเจกต์ใหญ่ๆที่กำลังเตรียมเปิดนะทั้งทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยเขาบอกว่าวงในบอกว่าตอน disney ประกาศโปรเจกต์ที่เป็น Star Wars เยอะๆเนี่ย ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยครับไม่มีอะไรแบบไม่มีอะไรยังไม่มีอะไรใกล้เคียงกับคำว่าเป็นจริงได้เลยอ่ะแล้วมันก็ล้มไปทีละโปรเจกต์เห็นไหมครับ การประกาศ Mandalorian คราวนี้อาจจะเป็นการกลับมาพยายามจะกู้ทุกอย่างให้มันให้มันพ้นวิกฤตนะครับเพราะว่าปีที่ผ่านมาขวบปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห disney ชงมากครับ แต่อย่าไปเชื่อชงมากนะครับเดี๋ยวจะโดนหาว่าโง่ <laughs> disney ประสบความล้มเหลวในทางด้านทางด้านการสร้างรายได้เป็นอย่างมากครับ ในการประกาศครั้งล่าสุดของ Lucas Film นะครับ Jon Favreau เป็นคนออกมาบอกครับว่าผมรัก ผมรักในการเล่าเรื่องที่อยู่ในโลกที่ ผมรักในการเล่าเรื่องที่อยู่ในโลกที่สมบูรณ์แบบมากๆที่จอร์จลูคัสสร้างเอาไว้ โลกของ Star Wars นี่แหละ แล้วการจะได้พา Mandalorian ดินจารินเนี่ยกับ Grogu ลูกศิษย์ของเขาเนี่ย ไปเล่าต่อในจอใหญ่เนี่ย เรื่องราวที่พวกเราเตรียมเอาไว้เนี่ยมันน่าตื่นเต้นมากๆ Jon Favreau บอกแบบนี้นะครับในขณะที่แคทเธอรีนเคนเนดีครับประธาน Lucas Film นะครับบอกว่า Jon Favreau และเดฟฟิเดฟฟิโลนีคนที่ดูแลโปรเจกต์ Mandalorian เนี่ย ทั้งสองคนนี้พาเราไปรู้จักกับสองตัวละครที่พวกเรารักมากๆในจักรวาล Star Wars แล้วเรื่องราวใหม่ของพวกเขาเนี่ย จะทำให้เรื่องราวของพวกเขาสมบูรณ์แบบมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งการได้ดูในจอใหญ่ๆตอนนี้ค่อนข้างเสียงแตกนะครับ เสียงแตกว่า เรื่องราวของ Mandalorian เราอยากดูเป็นซีรีส์ต่อเราไม่อยากดูเป็นหนัง คุณอยากดูแบบไหนครับ ถามผมนะ ผมอยากดูบนจอใหญ่ละผมพอละซีรีส์สามตอนเนี่ยแล้วเรื่องราวของ Mandalorian ไอไอดินจารินกับ Grogu เนี่ย โดยเฉพาะในซีซั่นที่สามเนี่ยเรื่องมันเริ่มเล็กลงเรื่อยๆครับเรื่องมันเริ่มกลายเป็นเรื่องแบบเรื่องทีละตอนทีละตอนที่ไม่ได้ต่อเนื่องกันอ่ะแล้วเรื่องเป็นเรื่องแบบ เป็นเรื่องที่ดูเป็นซีรีส์มากๆนะครับคือตัวละครมันดีแต่เรื่องมันเริ่มน่าสนใจพูดตรงๆเรื่องมันเรื่องมันเริ่มน่าสนใจน้อยลงมันไปขมวดมันจริงๆนะตอนสองสามตอนสุดท้ายครับ แต่ถ้าคราวนี้ Jon Favreau บอกว่าผมว่า disney เขาไม่ได้บอกว่าเอามาออกจอใหญ่เพราะว่ามันขายได้แล้วขายได้โรงหนังดีกว่าได้ตังค์เยอะกว่าแบบนั้นนะแต่ผมว่าเขาต้องฉลาดพอแหละเขามั่นใจว่าเรื่องที่กำลังจะเล่ามันมีศักยภาพที่ตอบสนองกับการอยู่บนจอโรงภาพยนตร์ดังนั้นมันต้องดูผมศรัทธาในเรื่องนี้ดังนั้นผมรอดู Mandalorian บนจอภาพยนตร์ครับ อีกหนึ่งประเด็นที่เกี่ยวกับ disney นะครับน่าแล้วก็น่าสนใจมากๆครับคือเรื่องราวที่เกี่ยวกับคุณ Bob Iger Bob Iger เป็นประธาน disney คนปัจจุบัน ล่าสุดแกก็ออกมาพูดอะเนาะที่เราเคยนำเสนอข่าวไปนะครับ ที่แกออกมาบอกว่า creator ของ disney หลงทาง เราไม่ควรจะต้องมาติดหล่มคอยส่ง message นู้น message นี้ถึงผู้คนน่ะ เราไม่ต้องพูดเรื่องสังคม เราต้องพูดเรื่องความบันเทิงเป็นหลัก เดี๋ยวปีนี้เราจะกลับมาโฟกัสใหม่ เราจะกลับมาโฟกัสเน้นเรื่อง entertainment มาก่อน เดี๋ยวเรื่องอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันวางเอาไว้ก่อน หลายคนก็ตีความประโยคนี้ของ Bob Iger ว่ามันคือการประกาศว่า disney เราจะเลิก woke แล้วนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าแกจะปรับทิศปรับทางและดูออกว่าดูจะดูจะเข้าใจว่าปัญหาของ disney เกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ล่าสุดมีข่าววงในครับ สื่อใหญ่ๆ ต่างประเทศหลายๆสำนัก รายงานตรงกันว่า Bob Iger ประธานของ disney คนปัจจุบัน รู้สึกเหนื่อย แล้วก็หนักใจมากๆครับ กับความล้มเหลวที่เกิดขึ้นในรอบปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาของภาพยนตร์ในเครือ disney ความเหนื่อยและท้อแท้ใจของ Bob Iger เนี่ย สะท้อนออกมาในผลงานในปีนี้ครับว่า disney น่าหวาดเสียวครับ ด้วยความไม่มั่นใจด้วยปี สองพันยี่สิบสาม มันไม่ประสบความสำเร็จเกินไป อะไรต่อมีอะไรก็ขายไม่ได้ขายไม่ดีเนี่ย มันทำให้อย่างน้อยข้อที่หนึ่ง disney ตัดสินใจถอนหนัง Disney Princess ที่กะจะฉายปีนี้ครับ นั่นก็คือ Snow White ปัญหามันเยอะเกิน คนด่าเยอะ ไปแก้ไปทำให้มันนิ่งก่อน แล้วเดี๋ยวให้ฉาย สองพันยี่สิบห้า ในขณะที่จักรวาลมาเวลก็มีแต่ Deadpool แหละครับ มี Deadpool สามเรื่องเดียว เรื่องอื่นวางเอาไว้ก็ก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะใช้ไหม ยังไม่กำหนด ก็มี Deadpool ที่พอจะพึ่งพาอาศัยได้ นอกจากนั้นก็มี Mufasa ที่เขาบอกว่ามันน่าจะได้เงิน เพราะว่า Lion King ภาคแรกมันได้เงิน แล้วก็ Inside Out ที่มันได้ตังค์ชื่อมันยังขายได้ มีแค่นี้ครับ อาจจะมี asset จากจากจาก twentieth Century Fox ที่ไปซื้อมา Kingdom of the Planet of the Apes ที่ตอนนี้มาอยู่กับ Disney แล้ว ก็น่าจะพอช่วยได้ แต่ว่า เห็นไหมฮะ asset มันน้อยมากปีเนี้ยคอนเทนต์มันน้อยมาก ผมว่า disney ต้องกั้นหายใจดีๆเลยครับ เพื่อผ่านมรสุมลูกนี้ไปให้ได้นะครับ มันจะผ่านไปได้จริงหรือไม่ แล้ว disney จะกลับมายิ่งใหญ่ได้เหมือนเดิมได้แค่ไหนเนี่ย เอารอดูในอนาคตก็แล้วกันนะครับ